สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นมีดอีโต้ที่ทำมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ ใบผานไถก็จะเป็นใบคล้ายๆกับกระทะนะครับ กระทะที่เราทอด ใช้ทำกับข้าวนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระทะที่ รถไถเข้าไว้ไถนาครับ ตัวนี้เป็นผานหนานะครับ หายากครับ เพราะว่าผานส่วนมากจะบางนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นผานหนานะครับนะครับ ค่อยๆตีไล่ปลายไปทีละนิดนะครับ เป็นผลงานของช่างทำนะครับ นี่ครับโลโก้ช่างทำติดตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้งานในสวนนะครับ งานหนักๆนะครับ ใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ จะแน่นกว่าการใส่ข้างนะครับ นี่ครับเป็นผานหนานะครับ ใบยาวนะครับอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ สันนี่ก็ เดี๋ยวนะครับ สันอยู่ที่ 8 มิลนะครับ 8 มิลความกว้างโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 2.8 นะครับ ส่วนด้ามก็ 8 นิ้วครับ นี่ครับพอดีมือครับไม่หนักไม่เบานะครับ ถ้าคนที่เล่นมีดจะรู้นะครับว่า ใบผานไถนะครับ ที่หนาๆนี่มันหายากจริงๆนะครับ และอีกอย่างนะครับ ใบผานเนี่ย มันดีนะครับ ดีกว่าไอ้เหล็กแหนบนะครับ เป็นเหล็กที่เหนียว เหนียวไม่พอนะครับ แกร่งอีกนะครับ และเป็นมีดที่คมอยู่นานนะครับ รับครั้งเดียวนะครับ คมอยู่นานนะครับ นี่ครับ เป็นมีดอีโต้ใบผานไถ ชุดนี้จริงๆมีอยู่ 5 เล่มนะครับ ช่างทำทดลองทำมาให้ผมจำหน่ายนะครับ ก็แบ่งจำหน่ายในราคาเล่มละ 500 บาทครับ พร้อมส่งนะครับ สมัยก่อนมันเป็นเหล็กแหนบนะครับ อยู่ที่ 450 นะครับ แต่ว่าเหล็กใบผานไถเนี่ย มันจะแพงนะครับ แล้วก็หายากกว่าเหล็กแหนบนะครับ ก็ราคาก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เป็น 500 บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 เล่มนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ